วันนี้ผมอยู่เกม Minecraft นะ วันนี้จะไม่ได้มาโปรโมทเซิร์ฟใดๆนะครับ จะมาพูดถึงความไม่ดีเซิร์ฟเนี่ย แอดมินโกงนะครับ แบบบินแล้วค่ะคนยิงธนูใส่บินเอา อย่างเงี้ย อย่างเงี้ยนี่แหละครับ นี่แหละคนโกง คนโกงอย่างเงี้ยแหละครับเนี่ย พวกโกง บิน พวกบิน ในพวกโกง ใช้ธนูยิงบนอากาศ ใครก็จะไปสู้ได้ อยากรู้นี่ อยากรู้เหมือนกันใครก็จะฆ่าได้ บอกเขาอัดคลิปอยู่ นะครับแอดโกงแอดโกงแอดโกง อัดอยู่ แอดมินโกงมากบินอย่างเงี้ย เป็น บิน ไอ้พวกโกงทั้งหลาย แอดมินไม่ฆ่าฆ่าแต่คนธรรมดา แอดก็โกง โกงอะไรกันนักหนา ก็อยากรู้เหมือนกันทนไม่ได้ พวกโกงทั้งหลาย โดนแบนแล้วเห็นปะ เขาจะเพียงเท่านี้นะครับ